จริงๆคือมันใช้อัลมอนด์
อ่า
ใช้มันมันใส่อะไรนอกจาก
มันก็ใส่เนย
มาแล้วค่ะ Happy Valentine เพื่อนๆทุกคนนะคะ นี่มีดอกกุหลาบมาแจกเออวันนี้เราก็ดีใจมากเลยที่คิมมาได้อะน้องคิดถึงคิมเนาะไม่ได้เจอกันสองปีเลยไม่ได้เจอกัน
ใช่ไม่ได้เป็นไงบ้างไปเรียนไปเรียนที่ฝรั่งเศสเป็นไงบ้าง
เรียนยากนะ การแข่งขันสูงแล้วก็เออทำงานหนัก
อืมเหนื่อยแล้วล่ะสิเนาะ
ภาษาฝรั่งเศสพูดยากก็เลยไม่มีเพื่อน
หรอ
เฮ้ย
นี่แม่คุณ
เป็นไร
คนอื่นเขาคุยกันอันนี้ก็เหม่ออะไรคะเนี่ย
พรุ่งนี้จะวันวาเลนไทน์แล้วไม่ใช่หรอ
อืมแล้ว
ฮะ
แล้ว
แล้วอะไร
แล้ว
แล้ว
ก็อยากจะมีปาร์ตี้วาเลนไทน์กับเขาบ้างไง
อะแล้วนี่พวกเราไม่ได้ปาร์ตี้วาเลนไทน์อยู่เหรอคะ
ไม่ใช่แบบเนี้ยฉันหมายถึงว่าปาร์ตี้แบบออกไปเดทกับหนุ่มรูปงาม แบบแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้แฟนอยากมีแฟนว่างาน
เออเออเออ เออใช่เธอเคยเล่าให้ฉันฟังว่า เธอกิ๊กกักอะไรอยู่กับหนุ่มคนไหนหรือเปล่าเออไหนแบบเล่าให้ฟังดีเป็นไงบ้าง
เออ
ใช่พรุ่งนี้แหละฉันจะทำอะไรสักอย่างไปให้เขาจังอะรอบนี้
หนุ่มคนนี้นี่จริงจังมากเลยใช่ไหม่
ใช
เออ แล้วพวกเรามีไอเดียอะไรบ้างเนี่ย
ทำอะไรดีนะ อ๋อ ทำ Strawberry Cheesecake ไหม
อ๋อเจ๋งอะ Strawberry Cheesecake เออ น่ากินมากเลยเนาะ แล้วยังไงดี เราจะเริ่มต้นอะไรยังไง
โกโกไปเอาสตรอเบอรี่ใน freeze มานะ เข้าไมโครเวฟ10 นาที
โอเค โอ้โห มันล้ำมากจริง แล้วเราต้องกดปุ่มไหนก่อนเอ่ยเชฟ
มันทำได้ 40 เมนูเลยนะ ปิ้งอบนึ่งย่างทอดเลย แต่วันนี้เราจะเริ่มจากการ defrost กันก่อน โดยการกดไมโครเวฟซ้ำไปที่ 200 วัตต์ เราก็หมุนเวลา เราต้องการกี่นาที
ยี่สิบ
20 นาทีหมุนไปเลย
โอเค แล้วก็
สตาร์ท
อ่า ว้าว
อีฟ อีฟไปเอาทุกสิ่งในตู้เย็นมา
ค่ะ เออ โอเค ครบแล้วหกอย่างนะ แล้วไงต่อ
ใช่เออมีครีมชีสก้อนใหญ่เราจะไม่ใช้หมดเลย
อ่า
เพราะใช้หมดนี่กินได้ทั้งหมู่บ้าน
เออทั้งหมู่บ้านเลย มะนาวอะผ่า มันต้องผ่ายังไงอะ
ผ่ากลางเลย
ผ่ากลางเลยนะ
แล้วก็บีบลงไปแบบนี้
อ๋อ
อ่า
เอออะไรอะอ๋อบ้านเรามีวานิลาสดติดตู้เย็นด้วยเหรอเราก็ไม่รู้ใครซื้อมาเมื่อไหร่อะนะ
แล้วก็ผ่าครึ่งอย่างนี้
โอ้อ๋อขูดให้มันมีกลิ่นอย่างเงี้ยเหรอ
ให้เมล็ดมันลงไป
ให้มันเล็ดมันลงไป
เห็นไหมสีดำๆนี่คือเมล็ดมัน
อ๋อ แล้วมันจะมีรสชาติยังไงหรือว่าแค่กลิ่นอะ
อ๋อ มันก็จะมีทั้งรสทั้งกลิ่นแหละ
เหรอโอ้หอมอ่ะ
ใช่ อย่างหนึ่ง
อ๋อ อันนี้ด้วย
ใช่ ใส่ไปเลยใส่อีก พอแล้ว
โอ้ครีมมี่
เสร็จแล้วเราก็ไปปั่นเลย
เอาไปปั่น อ๋อเหรอ
โอเค อุปกรณ์พร้อมแล้วครับเรามาเปิดเตากันเลย
อ่า
เราเลื่อนไปที่เท่าไหร่ดีครับ
เลื่อนไปที่ไฟกลางร้อยหกสิบ
ไฟกลางนะครับ 160อ่าโอเค แล้วก็อ่ะใส่อะไรไปก่อนครับเชฟอ่าโอเค
ใส่สตรอเบอรี่ลงไป
ใส่สตรอเบอรี่ลงไป
ใส่น้ำตาลลงไปประมาณหนึ่งขีด
น้ำตาลนะครับหนึ่งขีด
จากนั้นคน
คนใช่ไหมฮะ อันนี้เรามีเทคนิคพิเศษไหมครับ การคน
ก็ให้คนไปทางเดียวกัน
โอเค เราเคี่ยวให้มัน มันจะกลายเป็นน้ำหวานใช่ไหมฮะ
นัตตี้เธอไปทุบคุกกี้เลย
คุกกี้ คุกกี้อันนี้เหรอ
ใช่เลย
อืม อีฟใครเนี่ยนะ
ใช่ ทำไมเหรอ
กดคุกกี้
เออแต่บ้านฉันใช้สากเป็นอเนกประสงค์ไงตำน้ำพริก
น้ำพริก
ทูคุกกี้
คุกกี้ สาก
สาก
โอเค
จ้ะ
อันนี้เลยใช่ไหม ใส่แล้วก็บดอย่างนี้อืม
ใส่เลย บดอย่างนี้เลย
เอาละเอียดมากไหมคิม
เอาหยาบ
หยาบหยาบ
ๆเราต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ก่อนเข้าไมโครเวฟมันจะได้ละลายเร็ว
ชิ้นเล็กๆ อ๋อ นี่เราจะเอาไปละลายใช่ไหม
ใช่แล้ว
หั่นเป็นลูกเต๋าเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่เลย
โอเค ฉันก็มีแววแม่สีเรือนเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เราจะได้ลองใช้เครื่องนี้บ้างแล้ว
โอเค
ใส่เนยเข้าไป ไปที่ฟังก์ชันไมโครเวฟ แล้วก็กดไฟไปที่
กดเลย
500แล้วก็หมุนเวลากี่นาทีคะ
เรียบร้อย ห้านาทีครับ
5 นาที โอเค 5 นาทีแล้วก็ สตาร์ท
สตาร์ท
อุ้ยง่ายจังเลยอะ
ง่ายมากเลยเนาะ
5 นาทีแล้วโอ้โหผสมเลยใช่ไหม
ผสมเลย
โอเค
โอเค คน คนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากัน
ถ้าแฉะไปเราใส่คุกกี้เพิ่ม
อืม
ก็เกลี่ยให้ทั่ว
เกลี่ยให้ทั่วก่อนอ๋อ
ใช่
โอเค เกลี่ยแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ เกลี่ยขึ้นให้ให้ขึ้นมาที่ขอบหม้อเลย เอ๊ะแต่ส่วนผสมของครีมชีสอยู่ไหน อีฟ ขอส่วนผสมครีมชีสหน่อย
เสร็จแล้วค่ะ นี
สว่ ยงามมาก
หอมเนียน
เทลงไปเลยครับ
เสร็จแล้วอะยังไงอีก
เอาใส่หม้อหุงข้าว
Cheesecake ใส่หม้อหุงข้าวหุงข้าว
ใช่
บ้านเรา
ใช่ทำได้เพราะว่ามีฟังก์ชันทำเค้ก
ทำชีสเค้กเหรอ อ้าวเหรอ
นี่เราเห็นคำว่าเค้กกันไหม
อืม
นี่ไงเขาบอกว่าทำเค้กได้ ปิดฝาเลย
โอเค
อื ม
อ่าเราก็กดฟังก์ชันที่เมนู กดจนเจอคำว่าเค้ก
อ่า
สังเกตว่าจุดสีดำนั้นจะไปอยู่ตรงคำว่าเค้ก
โอเค
อืม
เรียบร้อยแล้วก็นิดเดียวก็กดสตาร์ทเลย
แค่นี้เนี่ยนะ
ใช่แล้ว
โอ้ย
เออหมักขนมปังหมักโยเกิร์ตก็ได้ เนี่ยพอครบชั่วโมงแล้วนะ ก็เอาออกมา แล้วก็ทิ้งให้เย็นแล้วก็เข้าตู้เย็น
อ่า
อ
เข้าช่อง freeze ไปเลืยอืม
มแล้วก็
แล้วก็เราก็มาแต่งหน้ากันเลย
อ่
เอาเหรอ โอเค
ใช่
ตามนะ
า
อ้าว ซอสพร้อมแล้วครับ ว้า
อ๋อแล้วเราก็พร้อมเหมือนกันนะ
ว
ว้าว
เย็นแข็ง สวยงาม
จะเริ่มทำการแต่งหน้าเลย
แต่งหน้าอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่
เออเฮ้ยฉันว่านะหน้าที่เนี้ยต้องให้นัตตีดีกว่าเพราะว่าจะได้สลักรักลงไปตรงหน้าเค้ก
ถูกต้อง ปักลงไป
ว้าว โอ้ยดอกกุหลาบจากใจอ่ะ
พร้อมแล้วแหละที่จะไปให้เขาพรุ่งนี้
โอ้ยตื่นเต้นแทนอ่ะ
ว่าแต่ว่าเดี๋ยวพวกเราขอยนโฉมหนุ่มคนนั้นของเธอหน่อยสิ
โอ้
นี่ คนนี้เลย
โรเบิร์ต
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 คือบาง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 ทีเราก็ต้องแยกนะ
บางที เออ
ว่าความจริงกับความฝันมันไม่เหมือนกัน
ไม่จะไม่ให้กำลังใจฉันเลยเหรอ
เออ คืออยากให้เพื่อนตั้งอยู่บนความเป็นจริง
แล้วทีนี้ยังไงอะ
ถ้างั้นไม่ให้ก็ได้ งั้นเรากินกันเองก็ได้
โอ้โห
เพื่อนเรา
กิน
เราถ่ายรูปเลยดีกว่า อวดพ่ออวดแม่
โอเค ถ่ายด้วยกัน
อ้าว